เดี๋ยวเราจะเดินไปถามแม่ครัวเลยนะครับ ว่ามีเมนูอาหารพื้นบ้านอะไรบ้าง นี่เจอแล้วเจอแล้ว มีมีมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ อุ้ย ไม่ไม่
หมูชมวง
ชมวงปลาผ้า
หมูชะมวง
ค่ะ
น้ำพริกไข่ปู น้ำพริกกะปิมีหลน หลนกุ้ง หลนปลาเค็ม หลนปู
มีปลาหางเหลืองทอดปลาใบขนุนนะคะ
มีปลาหางเรือทอด เป็นปลาทะเล
โอ้ปลาหางเหลืองทอด
ปลาทะเลปลาธรรมชาติ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ เมนูแรกอะไรครับ เมนูแรกครับ นี่ไง ยำปลาผ้าครับกะปิไข่ปู
แน่นแน่น
นี่หมูชะมวงแกงคั่วหอยมะระทีเด็ดจริงๆครับ
เอายัง
เป็นรสชาติแกงคั่วแบบบ้านๆนะครับ อืม
มันไม่ได้แบบ
อุ้ยอร่อยอะไก่ต้มข่าน้ำใสเพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ผ้าปลานะครับ ตัวเนื้อปลานี่จะถูกสะดุ้งด้วยมะนาวแค่นั้นแหละครับ ดูครับอืม
อันนั้นเหรอ
ปลาหางเหลืองทอดกระเทียม
อะไรนะ
ตัวแน่นๆกรอบๆน้ำจิ้มซีฟู้ด
ผมบ้านไหนเราบอกว่าพี่อิ่มเหรอ
ไม่กินอ่ะ
ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งจะสี่สิบแล้วใกล้สี่สิบแล้ว เรามาที่ร้านนี้ครับ คำสิงโภชนา ร้านนี้นะครับเป็นร้านอาหารพื้นบ้านของจังหวัดระยองเลยนะครับณเวลานี้เงียบแต่กลางวันนี่คนเยอะมากลางคืนนี่แหละครับ ได้กินเมนูไม่ต้องรอคิว ให้นานเลยนะครับ ร้านคำสิงโภชนาอยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง รอดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปถามแม่ครัวเลยนะครับ ว่ามีเมนูอาหารพื้นบ้านอะไรบ้าง นี่เจอแล้วเจอแล้ว คุณแม่ผัดเองเลยใช่ไหมครับ มีมีมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ อุ้ย ไม่ไม่โอ้โห
ตัดหญ้ามา
ตัดยาง
เอาตัดยากมา
ก็มีหมึกไข่น้ำดำหมู
มีอะไรบ้างนะพี่รัฐ
ชมวงปลา
ชมวง
หมูชะมวง
ผ้า
ค่ะ
น้ำพริกไข่ปู น้ำพริกกะปิมีหลน หลนกุ้ง หลนปลาเค็ม หลนปู
แล้วถ้าอาหารทะเลพื้นบ้านเหลืออะไรล่ะครับทีนี้
มีปลาหางเหลืองทอดปลาใบขนุนนะคะ
มีปลาหางเรือทอด เป็นปลาทะเล
อ๋อปลาหางเหลืองทอด
ปลาทะเลปลาธรรมชาติ
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ เมนูแรกอะไรครับ เมนูแรกครับ ผักสดๆเลยครับ
น้ำพริกไข่ปู
น้ำพริกกะปิไข่ปู
แน่นแน่น
นี่ไง ยำปลาผ้าครับ น่ากินมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดถั่ว
อันนั้นถั่วนั่นน้ำ
ซีฟู้ดธรรมดา
ถั่วคือใส่ถั่วลงไปเหรอ
พริกน้ำปลา นี่หมูชะมวง
เอายัง
โอ้
โอ้ย้
มาแล ว นี่
นี่เนื้อแน่นแน่น
นี่ครับ โอ้โห นี่กับข้าวสวยนะครับ
อืม
โอ้โห
มันไม่ได้แบบ
อุ้ย อร่อยอะ กะปิอร่อยมากเลยอะ เป็นร้านที่แบบน้ำพริกไข่ปูที่อร่อยมาก และตัวเบสของน้ำพริกอะน้ำพริกกะปินะครับทำให้ผมนึกถึงสมัยแบบ คุณแม่คุณยายแม่เฒ่าทำให้กินเลยรสชาตินี้เลย ผมมาเจอที่ระยอง โอ้หมูชะมวงข้าวสวยร้อนๆอืมนี่ครับ หมูชะมวง
อันนี้เหมือนปลา อืม อร่อย
โอ้โหอร่อยมาก ตัวพริกแกงตัวอะไรเงี้ยอร่อยนะ แกงคั่วหอยมะระทีเด็ดจริงๆครับ แกงคั่วหอยมะระ อื้อหือ โอ้โห อธิบายไม่ถูกเลยอะเป็นรสชาติแกงคั่วแบบบ้านๆนะครับ ใส่สับปะรดใส่มะระมันหอมอ่ะอุ๊ยเป็นอาหารพื้นบ้านที่แบบแนะนำทุกคนจริงๆครับ
เฮ้ยดีว่ะ
มีโอกาสผ่านมาลองแวะมาร้านนี้
เต้งเดี๋ยวชิมน้ำ
ไก่ต้มข่าน้ำใสเพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่
นะเอาเอออย่าไป
ซดน้ำดู
แต่อันนี้น่ะ
อะไร
อืมมันคือใสมากอะน้ำมันจะหอมข่าอ่อนๆ น้ำใสแบบเชงๆ
ยุงแม่งตัวยังกับยักษ์
อร่อยมาก ผ้าปลานะครับ ดูครับ ปลาข้างเหลืองอะไรต่างๆนะครับ แล้วเอามายำ คือตัวเนื้อปลาเนี่ยจะถูกสะดุ้งด้วยมะนาวแค่นั้นแหละครับ ดูครับ
อันนี้เอา
อืม
อันนั้นอ่ะ
อืม
มันสับปะ
สับปะรดอ่ะ
อร่อยมาก แซ่บซีดซาดมาก
แบบรสกำลังดีเหรอ นัวเลยอะ เนาะ
อือหือ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าทำไว้ด้วย
ปลาหางเหลืองทอดกระเทียม
อะไรนะ น้ำพริกอะไร
อืม ตัวแน่นๆกรอบๆแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด
ต้มจำน้ำแข็ง
ลูกกรอบๆเลยอ่ะ
บ้านไหนเราบอกว่าอิ่มเหรอ
ไม่กินอ่ะ
อร่อยจริงๆ แล้วนี่ไง ปื๊บ ไปฮะ กับน้ำจิ้มถั่ว ทุกคนครับ เชื่อผมเถอะสักครั้งหนึ่งต้องมาลองให้ได้